ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับพร้อมคณะติดตามการเร่งรัดป้องกันนะครับปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเร่งด่วนในระยะเวลา สาม เดือนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ ที่หอประชุมอำเภอเมืองเลยอำเภอเมืองจังหวัดเลย นายชัยพจน์จรูญพงศ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเลยครับลงพื้นที่อำเภอเมืองเลย เพื่อติดตามการดำเนินงานนะครับตามแผนปฏิบัติการเร่งดำเนินการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดระยะเร่งด่วน สาม เดือนนะครับระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ โดยมีนายสามารถมั่นนอกนะครับปลัดจังหวัดเลยพลตำรวจตรีพงษ์พิพัฒน์สิริพรวิวัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย นายพยุงเหล็กดีนะครับนายอำเภอเมืองเลย หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ชมรม To Be Number One โรงเรียนเลยพิทยาคม ร่วมกันครับนำเสนอผลการดำเนินงาน ซึ่งจังหวัดเลยนะครับได้ดำเนินการมาแล้วทั้ง สี่ อำเภอ ได้แก่อำเภอปากชม วังสะพุง ภูหลวง และอำเภอนาด้วงครับ ทั้งนี้ครับการลงพื้นที่ในครั้งนี้นะครับเป็นการกำกับติดตามและประเมินผลการขับเคลื่อนงานในพื้นที่ตามแผนปฏิบัติการ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมครับ และบรรลุตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนด ลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดให้ได้ครับภายใต้ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเลยสำหรับการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่อำเภอเมืองเลยนะครับได้บูรณาการร่วมกันใน พื้นที่นะครับทั้งตำรวจสาธารณสุข โรงพยาบาลในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่และหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชน ในการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดครับ
ครับโดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนและประชาชนในพื้นที่นะครับในการร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดไม่ว่าจะเป็นด้านการปราบปรามการบำบัดการรักษาการดูแลผู้มีอาการทางจิตจากการใช้ยาเสพติดที่ผ่านการบำบัดรักษานะครับโดยอำเภอเมืองเลยแก้ไขปัญหาผู้เสพผู้ติดอย่างสันติวิธีนะครับโดยให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับโดยใช้หลักสันติวิธีตามแนวคิดห้าชอคือชี้ชวนชวนช่วยชูนะครับในปัจจุบันนะฮะสามารถนำผู้ติดยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดในสถานพยาบาลทั้งสิ้นหนึ่งร้อยหกสิบแปดรายครับและนำผู้เสพยาเสพติดที่มีอาการทางจิตเข้ารัก เข้าบำบัดรักษานะครับทั้งสิ้นจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบสองรายเลยทีเดียวครับผม
ครับ